ผู้ป่วยที่พักฟื้นฟื้นฟูเนี่ยควรอยู่บ้านหรือจะอยู่ที่ศูนย์เราไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ReBRAINเราก็จะมาเล่าให้ฟังถึงการเลือกว่าจะอยู่บ้านหรืออยู่ที่ศูนย์นะครับผมให้พิจารณาอย่างนี้เริ่มจากเราต้องดูว่าอาการของคนไข้เรามีความคงที่มีความเสถียรมากน้อยเท่าไหร่ถ้าเกิดทุกอย่างคงที่หมดแล้วได้แก่ความดันคงที่น้ำตาลคงที่อาการคงที่คนไข้ตื่นรู้ตัวรู้เรื่องให้ความร่วมมือดีถ้าเกิดอาการกลุ่มนี้คงที่แล้วนะครับฟื้นฟูที่บ้านต่อเนื่องได้ถ้าเกิดคนไข้ยังเดินไม่ได้นั่งทรงตัวก็ยังไม่ค่อยได้ถ้าเกิดอาการแบบนี้เนี่ยการกลับบ้านก็จะยากนิดนึงแล้วเพราะว่าเราต้องเตรียมสถานที่เตรียมเตียงเตรียมคนดูแลแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการดูแลนะครับถ้าที่บ้านสามารถเตรียมได้ตรงนี้อยู่บ้านได้แต่ถ้าเกิดที่บ้านไม่สะดวกการมาอยู่ศูนย์ครับก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าที่ศูนย์มีทุกอย่างครบตรงนั้นเราไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์เครื่องมือเราไม่ต้องลงทุนหาคนดูแลเพราะฉะนั้นมาฟื้นฟูที่ศูนย์ก่อนให้คนไข้ดีขึ้นในระดับหนึ่งมีคนดูแลช่วยพาเข้าห้องน้ำช่วยสังเกตอาการตลอด 24 ชั่วโมงอันนี้จะปลอดภัยส่วนข้อที่3สำหรับการพิจารณาก็คือการกลับไปอยู่บ้านช่วยเหลือตัวเองได้น้อยเนี่ยต้องดูว่าการฟื้นฟูที่จะได้รับเหมาะสมไหมเพียงพอหรือเปล่าถ้าอยู่ในช่วง Golden Period ผมแนะนำว่าควรจะทำทุกวันเลยยิ่งได้ทำวันละ2รอบยิ่งดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีทีมฟื้นฟูกลับไปดูแลที่บ้านร่วมด้วยได้และทำต่อเนื่องได้อยู่บ้านไม่แตกต่างนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทีมฟื้นฟูไปดูแลที่บ้านได้ไม่ต่อเนื่องตรงนี้ครับผมก็จะแนะนำว่าการอยู่ศูนย์ก็เริ่มน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเราจะอยู่ศูนย์ในช่วงแรกเพื่อกระตุ้นการฟื้นฟูเพราะศูนย์เนี่ยมีนักกายภาพนักกิจกรรมบำบัดและวิชาชีพเนี่ยให้การฟื้นฟูได้ตลอดเวลาทุกวันวันละ2รอบได้ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าคนไข้จัดเตรียมทีมฟื้นฟูที่บ้านยังไม่พร้อมยังไม่ได้มาอยู่ศูนย์ฟื้นฟูก่อนในช่วง Golden Period ในช่วงแรกตรงนี้จะถือว่าดีนะครับพอรู้อย่างนี้แล้วลองกลับไปพิจารณาดูนะว่าคนไข้ของเราเนี่ยมีความพร้อมหรือเหมาะสมที่จะอยู่ศูนย์หรืออยู่บ้านถ้าอยู่บ้านอาการคงที่เตรียมพื้นที่เตรียมคนดูแลเตรียมอุปกรณ์เตรียมทีมฟื้นฟูถ้าทุกอย่างพร้อมครบเรากลับมาฟื้นฟูที่บ้านต่อเนื่องได้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ครบหรือขาดอย่างใดอย่างหนึ่งอาจจะพักฟื้นที่ศูนย์เพื่อกระตุ้นการฟื้นฟูสังเกตอาการและให้ร่างกายฟื้นตัวขึ้นในระดับหนึ่งก่อนค่อยกลับมาอยู่บ้านยังไงลองกลับไปสังเกตคนไข้เราดูนะครับว่าตอนนี้ควรจะอยู่ศูนย์หรือควรจะอยู่บ้านตอนนี้นะครับReBRAINเราก็ขยายงานมาทำศูนย์เนาะเราก็เลยสร้างศูนย์ขึ้นมาชื่อว่าศูนย์ Golden Time นะครับที่จะดูแลคนไข้ตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลเลยแล้วก็ฟื้นฟูด้วยโปรแกรม Golden Period โปรแกรมสามารถทำทุกวันวันละ2รอบได้นะครับโดยสหวิชาชีพกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดฝึกกลืนฝึกมือฝึกแขนแล้วก็ฝังเข็มนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจัดเตรียมบริการและเตรียมให้การฟื้นฟูสูงสุดหลังจากที่ฟื้นฟูได้เต็มที่แล้ว เราก็จะสามารถกลับมาดูแลที่บ้านต่อด้วยทีม ReBRAIN ต่อเนื่องเหมือนเดิม ถ้ามีโอกาสใช้บริการอยู่แถวกรุงเทพปริมณฑลทีม ReBRAIN ยินดีให้บริการนะครับ หรือถ้าอยู่ต่างจังหวัดตามแต่ละจังหวัดนะครับ ก็จะมีศูนย์ฟื้นฟู ลองสังเกตลองหาศูนย์ฟื้นฟูข้างเคียง ถ้ามีคำถามสงสัยอยากให้แนะนำมาคุยกันได้นะครับ ที่ Facebook Live เพจ ReBRAIN กายภาพบำบัดทุกวันพุธ 11 โมงครึ่งนะครับ แล้วยังไงมาเจอกันนะครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ